แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขา เราค้นหาร่างกายของเขาเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ในที่สุดเราก็ถูกดึงตัวและเขาถูกประกาศว่าสูญหาย แต่ทำไมเขาถึงล่าผีล่ะ สหพันธ์เข้าถึงตัวเขาได้ก่อนไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรก็ตามหากพวกเขาสามารถเปลี่ยนเขาได้ พวกเขาก็สามารถเปลี่ยนใครก็ได้ และผีจะไม่หยุดจนกว่ามันจะเสร็จสิ้นภารกิจ เยี่ยมเลย มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในคาราคัสที่เขารู้ว่าเขานอนที่ไหนเอเลียสเขาเป็นหัวหน้าฝ่าย R&D ของธนาคารกลางสหรัฐ มีผู้ชายไม่กี่คนหรอกที่จะเข้าใกล้พอที่จะเรียกผู้ชายอย่างล็อกว่าเพื่อน ลามอสก็เป็นคนหนึ่ง เพื่อตามหาล็อกเราต้องกลับไปที่คาราคัสซึ่งเป็นที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น วันสหพันธ์ 15 มิถุนายน 041 17 น การากัสเมืองหลวงของสหพันธ์โลแกนวอลเกอร์ เราเล่นเป็นโลแกนวอลเกอร์ บนยอดตึกที่ไหนจุดพลุเฉลิมฉลองงานอะไรนี่ งานกาชาดหรืองานบุญเบิกฟ้า งานงิ้ว
Right on time.
เขาพูดถูกนะ ทุกเวลาเลย
Time to earn the mask.
ถึงเวลาที่จะได้ใส่หน้ากากเท่ๆแล้วหน้ากากผี <laughs> Ghost Call of Duty Ghost part ที่ 6 ธีรวัฒน์ G9 ผมชื่อ New Gamer เล่นวิดีโอเกมด้วย นั่นคือเป้าหมายของคุณ เฮลิคอปเตอร์ศัตรูลงจอดยืนยันรหัสภาพ หุ่นไล่กานี่ 62 นะ เตรียมตัวรับอาหารจากออปติคันเลย รับทราบแล้วการรับส่งสัญญาณการทำความสะอาดสัญญาณ กด E เพื่อซูมเข้าไป เราซูมมาที่เฮลิคอปเตอร์ของศัตรูลงจอด เราต้องการสแกนกดคลิกซ้ายเมาส์ซ้ายเพื่อสแกนใบหน้า ค้นหาตรวจหาว่าในใบหน้าจะตรงตามหลักเอกสารที่เราตรวจจับ ไม่ดีเลยต้องหามุมที่ดีกว่านี้ หามุมสวยๆต้องเห็นใบหน้าเต็มๆต้องเห็นเป็นใบหน้ารูปเต็ม เอาละเอ้ยกำลังสแกน กำลังอัปโหลด uplink เป้าหมายยืนยันแล้วภารกิจเริ่มแล้ว โอเคระบุตัวตนสำเร็จกด N รับทราบแล้วหุ่นไล่กา 62 เพียงแต่ว่าเราต้องลงไปข้างล่างโอเคเราต้องข้ามไปอีกตึกอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองโดยใช้ เครื่องอะไรเอ่ยมี3เครื่องอะไรผ้าคลุมไว้นี่ผ้ายางคลุมไว้
Set up your launchers and check your chutes for exfil.
ตั้ง ค่าเครื่องยิงของคุณและตรวจสอบว่ามี การปล่อยออกจากร่มชูชีพหรือไม่ อ่ะกดเปิดเครื่องออกมา ดึงงัดขึ้นอ่ะดึงอีกอ่ะ
Fire your line, kid.
ปรับ ยิงคำพูดของคุณออกไปสิหนู โอเคยิงเครื่องนี้ออกไป เป็นลวดสลิงเหรอวะแล้วมันเกาะตรงไหนเนี่ย
Hook up.
เรียบร้อยดีแล้วโอเคเตรียมเคลื่อนย้าย กด F เพื่อใช้ zipline ติดให้แน่นโอ้โหแล้วก็นี่เหวี่ยงตัวลูดไปเร็วๆลูดไปที่ไหนเอ่ย 3 2 1ถอดออก ถอดออกเลยดีตัวออกมาใช้สลิงเกาะไว้นี่มันโอ้โหจะแทกกระจกเป็นหน้าต่างกระจกโอ้โห เหมือนเรามาเช็ดกระจกหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ เลื่อนมาขวาเลื่อนมาขวา ตรงนี้กระจกนี้ปลอดภัยลงไปขยับลงไปข้างล่างอีกหนึ่งชั้น โอเคเฮ้ยเราต้องหาที่กำบัง ศัตรูอยู่ข้างล่างระวัง แสงไฟภายในจะทำให้พวกเขามองไม่เห็นเรา ผู้ชายที่อยู่โต๊ะจัดการไปเลย ปาบ ดีขยับไปทางขวาจัดการอีก2คนเถอะ เรามาซ้ายดูซ้ายก่อน รู้อยู่ให้ไปขวาแต่มาซ้าย ผมไม่เก็บไว้แน่นอนภารกิจนี้ไม่ปล่อยผ่าน ไม่มีเฟลแน่นอน <laughs> คอยดูแล้วกันติดตามไป เอาทำไมขยับยากจริงๆ เวียงได้สุดแล้ว ตามใจเลยฟรี เฮ้ยสายนี่อุ้ยโอ้โหเกือบ เป้าหมายตุยแล้วพื้นที่ตรงนี้เราเคลียร์ ไปชั้นตัดไปมีศัตรูเพิ่มเติมด้านล่าง อย่าก่อเรื่องอีกนะ3คนที่โต๊ะโป๊กเกอร์ที่นี่ ด้านซ้ายอีกหนึ่งตัวอยู่ในครัวอยู่ระหว่างทางอีกหนึ่งเดินมาระหว่างทาง รอจนกว่าเขาจะอยู่ในครัวแล้วค่อยพาพวกเขาออกมาทั้งคู่เชี่ยแกทำอะไรอยู่วะ ก็ฆ่ามันไง <laughs> บอกแล้วมันจะไม่ฟังเว้ยเราเป็นหัวหน้าเว้ย <laughs> เอาละผ่อนคลายเพื่อความบันเทิงหน่อย สัก part หนึ่ง เคลียร์แล้ว มาเริ่มต้นกันเลย เปลี่ยนแม็กบรรจุ ลงมา เราอย่าไปทางขวา ลงมากี่ชั้นโอเคสังเกตทีมเราฝั่งขวามือเราอยู่ตรงกลาง ศูนย์ควบคุมมันอยู่ที่ชั้นนี้นี่เองเราจะเข้าไป โดยการเข้าไปยังไงเฮ้ยโอ้โหฉีดอย่างนี้เหรออ่ะกด F นี่มันอะไรเครื่องตัดกระจกแบบเลเซอร์แบบไฟฟ้ายิงอย่างนี้เหรอโอ้โห ทันสมัยมาก แล้วก็ผลักตัวดันแล้วก็ถีบเข้ามา ระบบไฟฟ้าอยู่ด้านหลังรีบไปก่อนที่พวกมันจะรู้ตัวแล้วมาเยอะกว่าเดิม แปลเสริมด้วยอ่ะเข้ามาแล้วนี่มันห้องเฟเวอร์นี่ ห้องเฟเวอร์อ่ะ เข้าไปแฮ็กระบบมันเลยดาวน์โหลด <laughs> เอาละดาวน์โหลดดูสิคอมแรงไหม เป็นไหนไหน i9 หรือเปล่า การ์ดจอน่าจะเป็น5090อ่ะ เอากำลังอัปโหลดเฮ้ยมันเสียงใครเดินเสียงฝีเท้านั่นไงเสียงฝีเท้ามาแล้วก็ ศัตรูกำลังมาทางนี้เราต้องรีบโหลดเร็วๆรีบอัปโหลดให้เร็วที่สุด รีบโหลดให้เสร็จเร็วๆๆแล้วก็ไปซ่อนตัวทางซ้าย อ่ะไปซ่อนตัวอยู่ในซอกตรงนี้ ลดอาวุธลงก้มต่ำไว้โอเคเราอยู่ในที่มุมมืด เพลงมุมมืด ดูดิ ปล่อยให้พวกมันผ่านไปไม่ต้องสนใจ ปล่อยให้มันเดินผ่านนั่นเอง ผมไม่ปล่อยแน่คอยดูแล้วกันเตรียมตัว นับได้มี4คน 5คนเฮ้ยไอ้นี่ เฮ้ยไอ้นี่หยุดทำไม เฮ้ยอะไรใครนี่ผีหรือเปล่า <laughs> ก็ผีเหรอผีในร่างคนนี่ เชี่ยไอ้น้องเอ้ยมันทำอะไรวะอย่าผิดแผนสิเป้าหมายทั้งหมดถูกกำจัดกลับมาที่เชือก กลับมาที่เชือกตรงไอ้กระจกมันเหรอที่เราเข้ามาแล้วเราจะออกไป โอเคปลอดภัย ขอเก็บปืน AK-12 ฮุกขึ้นไปบนเชือก มองดู โอเค มาออกไปข้างนอกอ่ะเกี่ยวซะ กระจกนี้ โอ้โหเราต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมนี่ ปิดไฟซะนี่ปิดไฟในตัวตึกที่นี้ให้หมด สวยงามจริงๆพุสวยมาก สองคนอยู่ที่ระเบียงด้านซ้ายเลื่อนลงมาแล้วจัดการพวกมันโดยใช้มีดสั้น ฉันเห็นพวกมันแล้วเดินออกมาแล้ว หนึ่งคนอยู่ด้านล่างตรงข้างคุณ เห็นแล้วก็จัดการเลยขยับขึ้นไปข้างบนเขาหน่อยเราจะทำแบบนี้เงียบๆเราค่อยๆลงไปนี่แหละ โอเคแล้วก็จัดการมันซะ จุดใกล้เกินไปไม่ใกล้วิมันมาอีกหนึ่งเตรียมใช้มีดพกยิงไปเลย ปาดเข้าเต็มลูกคอคอหอย <laughs> ทีมเรามาพอดีเราอยู่ขวาสุด <laughs> จำไว้ว่าเราต้อง
Remember, we gotta shut down the elevator, seal off his chance to bolt.
ปิดลิฟต์เพื่อปิด โอกาสที่เขาจะหนี ไป
I've got the main bank in the west wing.
ธนาคารหลักอยู่ที่ปีกตะวันตก
Rendezvous in the junction to cut the secondaries.
เราจะพบกันที่ทางแยกเพื่อตัดทางรอง
On me.
รู้กันแล้วบนตัวผมนั่นเอง ออนมี <laughs> มา ลงไปตรงบันไดใช่ไหม อ้าวค่อยๆไป เฮ้ย พวกมัน จัดการพวกมันเลยอย่าปล่อยเปิดดิ นี่ โอเคเคลียร์ตรงนี้ มันจะลงลิฟต์มันจะลงหรือขึ้นไม่รู้ ไอ้พวกนี้ไม่ โอเคมันยังไม่รู้ยังไม่รู้ตัว มาแล้วตรงนี้มันคืออะไรนี่ อ่ะ นำเลยเพื่อน คีแก้นนำ เฮ้ยเสียงพวกมันทางซ้ายว่ะ
I count 5 tangos ahead.
พวกมันมี5คนอยู่ข้างในนั้นที่ผมนับได้นะ ค่อยๆเข้าไปก้มต่ำไว้ รอสัญญาณผมรอสัญญาณคีแกน นี่ จัดไปเลย นี่ ดูเหมือนว่าการฝึกของเอเลียสจะได้ผลดี การฝึกเราฝึกมาจากคุณพ่อนั่นเอง พ่อชื่อเอเลียสน่าจะประมาณนั้นแหละ ขวาเคลียร์ เฮดไปเช็คตรงข้างหน้าสิ ลิฟต์หลักออฟไลน์ลิฟต์รองยังคงทำงานอยู่ รับทราบแล้วเจอกันอีก5 นาที
Se ven más arrechos sin luz.
กลุ่มใหญ่มากเราต้องเซอร์ไพรส์พวกเขาทำยังไง คีแกนจะยิงทีวีเอง ด้านซ้ายดูไว้นะ
No, hit the TV.
ไม่สิ กดทีวีสิ นับได้1 2 3 4 5 6 7 คน เจอมันแล้วยิงไปแล้ว กด N เพื่อเปิด scope ไฟกระพริบบนปลายกระบอกปืน <laughs> โอ้โห อย่างนี้มันก็ง่ายสิ เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นมันวะ เฮ้ยเห็นยากเหมือนกันนะนี่ ยิงเปลี่ยนแม็กบรรจุหลบ จัดไป ตรวจสอบมุมของคุณด้วยเรารับผิดชอบมุมไหนเราก็จัดการมุมนั้น จัดการมุมนั้นให้เคลียร์ กด N เฮ้ยยังไม่จบ โอ้โหยังมีอีก เคลียร์แล้ว โอ้โห กด N เพื่อปิด scope แล้วตามคีแกนมาทางนี้ ตามคีแกนไป เราต้องเดินตามติดเป็นเงาเลย เกม save อัตโนมัติ ไป อ่ะ เปิดประตูไป ตรงนี้มันห้องอะไร เข้ามาแล้ว ปิด อ่ะ เฮดเราเข้ามาจากมุมตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะ เข้าใจแล้ว ผมเกือบจะถึงห้องควบคุมแล้ว โอเค มาถึงใกล้ถึงจุดนัดพบแล้ว เจอกันแล้ว ตรง นี้ล่ะ
Go give Hesh a hand.
ไปช่วยเฮดหน่อย ผมจะเกี่ยวเชือกทางนี้เอง มีปืน AK 12 เก็บซะ กระสุนเยอะกว่าเว้ย อันนี้กระสุนเราใกล้หมดแล้ว อันนี้ขี่แก้นมาทางนี้เราไปช่วยเฮด มา เปิดประตู
Kill the power to the elevators.
เราจะต้องดับไฟที่ลิฟต์ ดูเหมือนว่าเราจะมีเพื่อนมาด้วย อ่ะ มากด เอาละ ตัดสายไฟ นี่ใช้ครีมตัด นี่ตัดเลย พวกมันรู้แล้วว่าเราบุก ถึงเวลาอัปเกรดแล้วพวกเขาเจอเราแล้ว จัดการมันซะ แล้วเราก็ออกไปจากที่นี่ มาแล้วครับ ได้เวลาบูแล้ว จัดไป โอ้โห เจอศูนย์หยาบ เล็งผ่านศูนย์หยาบนี่ละ นี่ เปลี่ยนแม็กบรรจุ เรากำลังจะเสียเวลาที่เราจะเคลื่อนย้ายออกจากที่นี่นะ เราไม่มีเวลามากพอนะ โอ้โห แผนผิดเหรอ เอาละ เรามีแผนสำรองอยู่แล้ว เอาระเบิดไปกิน มาสิ นี่ระเบิดแตกไปหนึ่ง จะมีเสียงพวกมันอยู่ไหน ออกมา นี่ไงออกมาแล้ว โอ้โห ไม่โดน เปลี่ยนแม็กบรรจุ หมอบคานไว้ อยู่หลังกล่องคลังกระสุนคลังอาวุธ เป้าหมายล้มแล้ว มา
Give me your extra charges. I'll cover our exit.
ให้ผมจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ผมจะออกค่าเดินทางของเราเอง
Hook up to the ropes.
รีบออกไปตรงกระจก แล้วไปเกี่ยวเข้ากับเชือกซะ โอเคแล้วจะมีทีมเราไปอีก ฝั่งหนึ่ง โอเคเราต้องออกมาหรือเปล่า นี่ไง โอเค
Go hook up. I'll be right behind you.
ไปกันเถอะผมจะอยู่ข้างหลังคุณ นี่คุมโอ้โหแปะC4ระเบิด แผน3แล้วนี่แผน2แผน3เอาเกี่ยวตรง พวกมันมาแล้วรีบลงไป รีบหน่อยสิเฮด โอ้โหลงไป แล้วเล็งข้างบนไว้โอ้โหหลบเราต้องหลบด้วยถ้าเผื่อมีอะไรทิ้งลงมาเจอC4วางเรียบร้อย นี่แน่ เฮ้ยนั่นไงตู้อะไรหล่นมาตู้ถ่ายเอกสารหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยพวกมันก็ล่วงหลบด้วยอุ้ยระวังโดนระวังโดน ระวังพวกมัน ล่วงหล่นลงมาเจอโดนตัวเรา ศัตรูที่พื้นข้างล่างพวกเรา นี่ไง เร็วเปลี่ยนแม็กมันจุโอ้โหเยอะจริง ขยับซ้ายขวาขยับซ้ายขวามันไม่เห็นเราเว้ย เราจะต้องเข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้กดสเปคเพื่อกระถีบกระจกเข้าไปไหนล่ะกดแล้วนี่เอาดันออกแล้วก็ ล่วงลงมาอีกหนึ่งชั้น ถีบ มา เข้าถึงแล้ว มาเลย เอานี่โอเคเราเคลียร์ฝั่งซ้ายเปลี่ยนแม็กบรรจุเร็วๆเราจะต้องไปให้ถึง SVT โอ้โห มาเปลี่ยนปืนแล้ว ได้สโคปดีๆหน่อย ฝั่งซ้ายมันถอยตัวหนีมันด้นถอยมันด้นถอย อย่าปล่อยอย่าปล่อยโอเคขี้กันมา เราไม่สามารถปล่อยให้ลาโมสหนีรอดไปได้ ลาโมสคือใครวะ อย่าให้มันหนี มา อย่าหยุดก้าวต่อไป โอ้ยก้าวไปข้างหน้าก็ก้าวต่อไปนี่ละ ออกไปนี้ก็โดนดิโอเคเข้าที่กำบังไว้หมอบเปลี่ยนแม็กบรรจุ เร็วๆเข้าหน่อยสิพวกรีบไป <laughs> เร็วไม่ได้ดูดิทางซ้ายก็มี ระวังด้านซ้าย สู้ต่อไป ฆ่ามันต่อไปให้มันตุยต่อไป <laughs> รู้สึกว่า AI จะพูดคำเก่าๆ ก้าวต่อไปอีกแล้ว <laughs> ยังก้าวไม่ได้ใจเย็น หลังพุ่มไม้ พวกเราจะต้องไปให้ถึง SVT SIV หรือว่า SVT วะ <laughs> นี่เปลี่ยนแม็กบรรจุ เร็วเข้าเร็วเข้าไปไป นี่พวกมัน ด้นถอยพวกมันด้นถอยกลับถอยถอย เราไม่สามารถปล่อยให้ลาโมสหนีไปได้โอ้โหแปลซับเก่า AI พูดซับไตเติลเก่าโอเค อย่าหยุดยิงก้าวต่อไปกระสุนมีให้เพียบปืนก็มีให้เก็บ เก็บตามศพ <laughs> ขอใช้ต่อจากศพ เร็วเข้าเร็วหน่อยสิไปไป <laughs> รีบๆหน่อย ให้เราวิ่งไปเราก็โดนเราก็ตุยดิ ค่อยๆเข้าขยับเคลื่อนที่ไปช้าๆของจริงไม่เป็นอย่างนี้นะ เอา ระเบิดไปกินหนึ่งลูกเปลี่ยนแม็กบรรจุ โอเคเฮดไปแล้วเราไปฝั่งซ้ายใช่ไหม โอ้โหปะทะเดือดตรงนี้ยิงปะทะหนักจริงเอาเฮ้ยใครนอนลง ดูเอาหัวเอาดู AI ดู AI มัน <laughs> นี่โอเคเคลียร์ยังเปลี่ยนแม็ก เก็บ AK12 ASC 2010 scope นี้เก็บไปโลด อยู่ในพื้นที่แล้ว เช่นเดียวกันโอเคงั้นทำอย่างนี้เลยเปิดประตูเข้าไป
Damn it! He's not here.
บ้าเอ้ยเขาไม่ได้อยู่ที่นี่
Hesh.
เฮดผมได้ตัวเขาแล้วนี่ผลักมันมาเลยเจอพอดี มาได้เวลาสนทนา <laughs> เอานั่งเก้าอี้คุยกันสิเอานี่โอ้โห จ่อหัวเลย
He knew you would come.
เขารู้ว่าคุณจะมา
Where's Rourke?
ล็อกอยู่ไหน เขาอยู่ไหนกันแน่
Where is he? No one knows.
ผมไม่รู้ไม่มีใครรู้หรอก เฮดอ่ะนี่
You have 5 seconds to deliver coordinates on Rourke.
คุณมี เวลา 5 วินาทีในการส่งพิกัดให้ล็อก 4 วินาที
4, 3,
เขาไม่อยู่ที่นี่ 3 2 ตำแหน่งของเขาอยู่ในนั้นในไฟล์ที่เข้ารหัสไง
His location isn't there! In an encrypted file!
บอกเท่านี้ก็จบ โอ้ ถ้าไม่ใช่ Walking Dead นั้นน่ะ ล็อกผมรู้ว่าคุณจะตามเศษขนมปังมา
You piece of shit!
แกพยายามฆ่าพ่อฉันไอ้สารเลว
Sons of Elias Walker.
เฮด บุตรของเอเลียสวอลเกอร์เด็กชายถูกส่งไป ทำงานแทนมนุษย์
Where are you, Rourke? Where I am doesn't matter.
คุณอยู่ที่ไหน ล็อก ที่ที่ผมอยู่ไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือเมื่อ10 ปีก่อนคุณทิ้งผมให้ตายในเมืองนี้
This night forward,
และตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปเอเลียสก็จะใช้ชีวิตโดยรู้ว่าเขาส่งลูกชายของเขาไปสู่ความตาย เอา มันเป็นการจัดฉากมาเริ่มกันเลยรีบหนีไปจากที่นี่เอาแล้วตึกจะถล่มเอาไอ้นี่ไม่หนี คำสั่งภารกิจถูกละเมิดกำลังพยายามอพยพทางอากาศจากชั้น 52 รับทราบ 62 เตรียมทีมฉุกเฉินให้พร้อมสำหรับจุดที่คุณต้องการ โอเค ใช้แผนไหนแล้วนี่ไม่รู้เอา เราจะต้องหาหน้าต่างก่อนที่ทั้งสถานที่นี้จะพังทลายลงมาต้องรีบหนี หน้าต่างอยู่ไหนมันต้องมาเจอพวกเศษพวกนี้อีก โอเคตรงไป หน้าต่างทางข้างหน้า รับทราบเราสามารถจะกระโดดจากที่นี่ได้นะ คงสูงพอนะ รีบไปที่หน้าต่างตึกกำลังจะถล่ม เตรียมร่มชูชีพของคุณให้พร้อม เฮ้ร่มชูชีพพร้อมแล้ว เฮ้ยมันเป็นเนินสไลด์ลงไป มันกำลังระดับลดลงกำลังจะถล่ม ขวาอะไรบางอย่างระวังด้วยพวกมันยังมีพวกมันโอเคมีปูนสไลด์ slope ลงไปเรื่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเร็วเร็วเร็วเฮ้ยโอเค คงอยู่สูงพอนะที่จะ กระโดดล่ม เตรียมร่มชูชีพของคุณให้พร้อมพร้อมแล้วโดดมาแล้ว กด F เพื่อกระตุกร่มกระตุกร่มกระตุกแล้วกระตุกดิกระตุกช้าจริงโอ้โหถ้าเป็นเรื่องจริง คงสูงไม่พอ หุ่นเลกาเราบินอยู่กำลังมุ่งหน้าไปยังจุดรวมพลเอโค เก่งมากทั้งสองคนรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ ปลอดภัย โอเค แล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ